สวัสดีครับ พบกับ OFFSIDE สถานที่ที่จะทำให้คุณได้รู้เรื่องราวฟุตบอลแบบล้ำหน้า บรรยายโดยผมเบียร์ OFFSIDE นะครับ สำหรับการแข่งขันฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง ที่กำลังจะเริ่มขึ้นที่ประเทศกาตาร์ในอีกไม่กี่สัปดาห์นับจากนี้นะครับ เป็นหนึ่งการแข่งขันกีฬาที่มีความยิ่งใหญ่และมีความสำคัญเป็นอย่างมากต่อวงการฟุตบอล ในโอกาสนี้ครับ OFFSIDE จึงขอพาทุกท่านไปพบกับข้อมูลที่น่าสนใจของแต่ละทีม ที่ได้มาร่วมทำการแข่งขันในฟุตบอลโลกหนนี้ทั้ง สามสิบสอง ทีม โดยจะนำเสนอเป็นกลุ่มๆไป แต่ละกลุ่มนะครับก็จะมีทีมชาติที่ถูกจับสลากไว้กลุ่มละ สี่ ทีมทั้งหมด แปด กลุ่ม กลุ่ม A ถึงกลุ่ม H คลิปที่แล้วนะครับ ได้นำเสนอข้อมูลในกลุ่ม A ไป ในคลิปนี้ครับจะไปต่อกันที่กลุ่ม B แต่ก่อนที่จะไปดูนะครับ รบกวนกดติดตามช่อง OFFSIDE ของเรา เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ ทีมแรกนะครับ ทีมชาติอังกฤษครับ ภาพรวมของทีมนะครับ เป็นตัวแทนจากทวีปยุโรป ปัจจุบันรั้งในอันดับที่ ห้า ในอันดับ FIFA World Ranking นอกจากแชมป์โลกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก ที่ตนเองเป็นเจ้าภาพแล้วนะครับ ผลงานที่ดีที่สุดคือการคว้าอันดับที่ สี่ ในฟุตบอลโลกปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ที่ประเทศอิตาลี และในครั้งล่าสุดครับ ปี สองพันสิบแปด ที่ประเทศรัสเซีย อย่างไรก็ตามครับ พวกเขามีผลงานที่ยอดเยี่ยมในสองทัวร์นาเมนต์ล่าสุด อย่างการคว้าอันดับที่ สี่ ในฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด และการเป็นรองแชมป์ในยูโร สองพันยี่สิบ ในทัวร์นาเมนต์นี้ครับ พวกเขาจะต่อยอดความสำเร็จจากสองรายการก่อนหน้าได้ดีแค่ไหน ในด้านคุณภาพผู้เล่นนะครับ ถือว่าอังกฤษชุดนี้เปี่ยมไปด้วยนักเตะระดับพรสวรรค์อยู่เต็มทีมไปหมด บางคนเป็นดาวรุ่งอยู่ก็จริงครับ แต่ก็ถือว่าเป็นตัวหลักในระดับสโมสรไปแล้ว เช่น ฟิล โฟเดน จูด เบลลิงแฮม บูกาโย ซากา นอกจากนี้ครับ ยังมีนักเตะประสบการณ์สูงด้วย นำโดยกัปตันทีมอย่างแฮร์รี่เคน ดาวยิงผู้คว้ารางวัลดาวซัลโว ในฟุตบอลโลกครั้งที่แล้ว เขาจะเป็นหนึ่งในนักเตะซีเนียร์ที่เป็นผู้นำทีมให้กับเหล่าดาวรุ่งอายุน้อยในทัวร์นาเมนต์นี้ ทีมชาติอังกฤษมีผลงานในรอบคัดเลือกที่ดีมากๆนะครับ เป็นทีมที่ไม่แพ้ให้กับทีมใดเลย และเป็นทีมที่ทำประตูในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปได้มากที่สุด โดยทำไปถึง สามสิบเก้า ประตูครับ แม้ว่าผลงานในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกจะดีมากนะครับ แต่ในทัวร์นาเมนต์ล่าสุดอย่าง ยูฟ่า เนชั่นส์ลีก ที่ลงทำการแข่งขันในปี สองพันยี่สิบสอง ล่าสุดนี้ มีผลงานที่ย่ำแย่เอามากๆ จากการเสมอ สาม และแพ้ถึง สาม โดยหนึ่งในนั้นครับ มีเกมที่เป็นความพ่ายแพ้ครั้งใหญ่ คือการพ่ายกับทีมชาติฮังการีคาบ้านไปถึง ศูนย์ ประตูต่อ สี่ ทำให้แฟนๆครับ สูญเสียความมั่นใจในทีมไปพอสมควร และส่งผลให้ทีมชาติอังกฤษเป็นอันต้องตกชั้นในรายการ ยูฟ่า เนชั่นส์ลีก ด้วย จากผลงานที่ทำได้เป็นลำดับสุดท้ายในลีก A กรุ๊ป สาม จนทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ครับ ต่อการทำงานของเซาเกตเป็นอย่างมาก ทางเลือกของเซาเกตจึงมีไม่มากนัก นอกจากจะทำผลงานในทัวร์นาเมนต์นี้ออกมาให้ได้ดีที่สุดให้ได้ เพื่อเป็นการตอบโต้ต่อเสียงวิจารณ์ต่างๆ ที่มีต่อตัวเขา ผู้จัดการทีมนะครับ ก็คือแกเรธ เซาเกต กุนซือชาวอังกฤษวัย ห้าสิบสอง ปีครับ โดยทีมชาติอังกฤษนะครับ มีผลงานในทัวร์นาเมนต์ใหญ่ย่ำแย่มาอย่างต่อเนื่อง ก่อนการเข้ามารับงานของเขา อย่างการตกรอบแบ่งกลุ่มในฟุตบอลโลกปี สองพันสิบสี่ และการตกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายในฟุตบอลยูโร สองพันสิบหก โดยน้ำมือของทีมจอมเซอร์ไพรส์ในทัวร์นาเมนต์นั้น อย่างทีมชาติไอซ์แลนด์ไปอย่างพลิกความคาดหมาย เซาเกตนะครับ เป็นกุนซือที่เป็นจอมปรับเปลี่ยนแท็กติกพอสมควร โดยในทัวร์นาเมนต์ใหญ่นะครับ ตั้งแต่ที่เห็นในฟุตบอลโลกปี สองพันสิบแปด คือเขามักใช้แผนการเล่นที่รัดกุม ใช้ระบบกองหลัง สาม คนเป็นหลัก ทั้งในระบบ สาม สี่ สาม หรือ สาม ห้า สอง ส่วนในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกที่ผ่านมาครับ ได้เห็นบางเกมสลับไปเล่นกองหลัง สี่ คน ก็มีให้เห็นเช่นกัน ในฟุตบอลโลกหนนี้ครับ เป็นโอกาสอันดีที่พวกเขาจะทำผลงานให้ดีอีกครั้ง เซาเกตมีนักเตะให้เลือกใช้งานมากมาย ขึ้นอยู่กับการจัดวางแท็กติกของเขาแล้ว ว่าจะดึงศักยภาพนักเตะที่มีออกมาได้เพียงใด อย่างไรก็ตามครับ เซาเกตยังต้องลุ้นอาการบาดเจ็บของผู้เล่นอย่าง คาลวิน ฟิลลิป คายวอลเกอร์ ลีส เจมส์ และเบน ชิลเวลอีกด้วย ว่าสุดท้ายแล้วพวกเขาเหล่านี้จะหายจากอาการบาดเจ็บทันไปฟุตบอลโลกไหม นักเตะคนสำคัญนะครับ ก็คือแฮร์รี่เคน ดาวยิงกัปตันทีมชาติอังกฤษวัย ยี่สิบเก้า ปีผู้นี้กำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ดีที่สุดในชีวิตค้าแข้ง เขามีสถิติในนามทีมชาติ อยู่ที่ลงสนาม เจ็ดสิบห้า เกม ทำไป ห้าสิบเอ็ด ประตู ซึ่งจำนวนประตูที่ทำได้ของเขาในเวลานี้ครับ ห่างจากสถิติผู้ทำประตูในนามทีมชาติอังกฤษมากที่สุดของเวนรูนี่ ที่ทำไว้ ห้าสิบสาม ประตู อยู่เพียง สอง ประตูเท่านั้น โอกาสที่เคนจะทำลายสถิตินี้ลงได้ในฟุตบอลโลกหนนี้จึงมีความเป็นไปได้สูงทีเดียว เขาคือนักเตะที่ทำประตูในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปได้มากที่สุดแล้ว โดยทำไปได้ทั้งหมด สิบสอง ประตู จากการลงสนามเพียง แปด เกม ทำให้เขามีสถิติการทำประตูเฉลี่ยต่อจำนวนนาทีที่ยอดเยี่ยมมาก โดยใช้เวลาอยู่ที่ทำหนึ่งประตูได้ในทุกๆ สี่สิบเก้า นาทีเท่านั้น อีกทั้งการที่เขามีดีกรีเป็นดาวซัลโวในฟุตบอลโลกหนก่อนหน้า ย่อมทำให้เขาตั้งเป้าหมายในการทำผลงานในครั้งนี้ให้ได้ดีกว่าในครั้งก่อน หรืออย่างน้อยที่สุดต้องไม่ด้อยไปกว่าในฟุตบอลโลกหนก่อนหน้าไปด้วย ทีมที่สองนะครับ ทีมชาติอิหร่าน ภาพรวมของทีมนะครับ เป็นตัวแทนจากทวีปเอเชีย ปัจจุบันรั้งในอันดับที่ ยี่สิบ ในอันดับ FIFA World Ranking และเป็นอดีตแชมป์เอเชียถึง สาม สมัย การเข้าร่วมฟุตบอลโลกหนนี้ครับ เป็นการเข้าร่วมครั้งที่ หก แล้ว และถือเป็นการเข้าร่วมเป็นครั้งที่ สาม ติดต่อกันอีกด้วย หลังจากเปิดตัวในฟุตบอลโลกปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ที่ประเทศอาร์เจนตินานะครับ พวกเขาต้องรอถึง สอง ทศวรรษสำหรับชัยชนะครั้งแรกในฟุตบอลโลก โดยเกิดขึ้นในฟรองก์ เก้าสิบแปด ด้วยชัยชนะต่อทีมชาติสหรัฐอเมริกาไป สอง ประตูต่อหนึ่ง ซึ่งน่าเหลือเชื่อครับว่าในฟุตบอลโลกหนนี้ทีมชาติอิหร่านก็ได้อยู่ร่วมกลุ่มกับทีมชาติสหรัฐอเมริกาอีกครั้ง แต่ว่าตั้งแต่นั้นมาครับ ไม่ว่าจะในฟุตบอลโลก สองพันหก ที่ประเทศเยอรมนี ฟุตบอลโลก สองพันสิบสี่ ที่ประเทศบราซิล พวกเขาไม่เคยพบกับชัยชนะอีกเลย จนกระทั่งครั้งล่าสุด ในฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด ที่ประเทศรัสเซีย ในที่สุดพวกเขาก็ได้รับชัยชนะเกมที่สอง ในประวัติศาสตร์การเข้าร่วมฟุตบอลโลกของพวกเขา โดยเกิดขึ้นในเกมรอบแบ่งกลุ่ม ในเกมที่พบกับทีมชาติโมร็อกโก ซึ่งในครั้งนี้ถือว่าพวกเขามีโอกาสมากทีเดียวในการเพิ่มสถิติดังกล่าว ผลงานในฟุตบอลโลกหนล่าสุดที่รัสเซียในปี สองพันสิบแปด นะครับ ถือเป็นครั้งที่อิหร่านทำผลงานได้ดีทีเดียว แม้ว่าในท้ายที่สุดนะครับ จะไม่เพียงพอต่อการผ่านรอบแบ่งกลุ่ม โดยในครั้งนั้นทีมชาติอิหร่านเก็บได้ถึง สี่ คะแนน แม้ว่าจะมีเพื่อนร่วมกลุ่มอย่างสเปนและโปรตุเกส สองมหาอำนาจของวงการฟุตบอลอยู่ในกลุ่มด้วย โดยสามารถคว้าชัยชนะต่อโมร็อกโกไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ และการเสมอกับโปรตุเกสไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง ซึ่งตลอดทั้ง สาม เกมในทัวร์นาเมนต์นั้นครับ พวกเขาเสียไปเพียง สอง ประตูให้กับเดียโก้คอสตาของสเปน และอีกหนึ่งประตูจากริคาโดกวาเลสมาของโปรตุเกส แม้ว่าจะไม่ดีพอนะครับในการสร้างประวัติศาสตร์ใหม่อย่างการผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย แต่การจบเป็นอันดับที่ สาม ของกลุ่ม พร้อมกับเก็บได้ถึง สี่ คะแนน และเสียไปเพียง สอง ประตู ก็เป็นผลงานที่ไม่เลวเลย แน่นอนครับว่าในฟุตบอลโลกครั้งนี้ พวกเขาพร้อมสานต่อความยอดเยี่ยมดังกล่าวแล้ว การมีเพื่อนร่วมกลุ่มเป็นอังกฤษ สหรัฐอเมริกา และเวลส์ ทำให้แน่นอนครับว่ามีความเป็นไปได้สำหรับความหวังในการผ่านเข้าสู่รอบต่อไปให้ได้ เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของการเข้าร่วมฟุตบอลโลกของพวกเขา ผู้จัดการทีมนะครับก็คือคาร์ลอส เครอส กุนซือชาวโปรตุเกสวัย หกสิบเก้า ปี การเข้ามารับงานคุมทีมชาติอิหร่านในครั้งนี้ ถือเป็นครั้งที่สองแล้ว เขาเคยฝากผลงานการคุมทีมครั้งแรก ในช่วงปี สองพันสิบเอ็ด ถึงปี สองพันสิบเก้า เอาไว้ โดยหลังจากแยกทางกับทีมชาติอิหร่านในครั้งนั้น ก็ได้ไปคุมทีมชาติโคลอมเบีย และทีมชาติอียิปต์ในเวลาต่อมาตามลำดับ ซึ่งเขาเพิ่งแยกทางกับอียิปต์ไปเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมานี้ หลังจากความพ่ายแพ้ในการดวลจุดโทษตัดสิน ในเกมนัดชิงชนะเลิศของฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติแอฟริกัน โดยเป็นการพ่ายให้กับทีมชาติเซเนกัล ก่อนที่เขาจะเข้ามารับงานคุมทีมชาติอิหร่านอีกครั้งในวันที่ เจ็ด กันยายน เท่ากับว่าในครั้งนี้ เขามีเวลาในการเตรียมความพร้อมในการลุยศึกฟุตบอลโลกราวสองเดือนเศษเท่านั้น สำหรับเหตุผลที่สมาคมฟุตบอลของอิหร่านเลือกเขาอีกครั้ง เนื่องจากเขาคือคนที่แฟนบอลมองว่าเป็นโค้ชทีมชาติที่พาอิหร่านประสบความสำเร็จมากที่สุดเท่าที่เคยมีมาแล้ว จากผลงานที่เคยทำไว้ในฟุตบอลโลกปี สองพันสิบแปด ในทีมชุดนี้ครับ เครอสสามารถฝากความหวังในแนวรุกไว้กับผู้เล่นที่ไปค้าแข่งในยุโรป อย่างเมดี้ทาเรมี่จากปอร์โต ซาดาอัสมุนจากไบเออร์เลเวอร์คูเซน และอาลีเลซาจาฮันบาสจากเฟเยนูร์ด ขณะที่เกมรับครับ คงต้องฝากความหวังไว้กับการจัดระเบียบในเกมรับของเครอสเอง ดังที่เคยทำไว้อย่างยอดเยี่ยมในฟุตบอลโลกครั้งล่าสุด นักเตะคนสำคัญนะครับ ก็คือซาดาอัสมุน ดาวยิงวัย ยี่สิบเจ็ด ปี จากสโมสรไบเออร์เลเวอร์คูเซน เจ้าของสถิติลงสนาม หกสิบห้า เกม ทำไป สี่สิบเอ็ด ประตู เขามีค่าเฉลี่ยการทำประตูต่อแมตช์สูงถึง ศูนย์จุดหกหก ประตูต่อแมตช์ โดยเขาไม่เคยลงเล่นในนามทีมชุดใหญ่ให้กับทีมในลีกของอิหร่านมาก่อนเลย โดยเขาเริ่มต้นชีวิตค้าแข้งในนามทีมชุดใหญ่ในระดับสโมสรกับรูบินคาซานในลีกของรัสเซีย ตั้งแต่อายุเพียง สิบแปด ปี ซึ่งเป็นเวลากว่าเกือบทศวรรษที่เขาใช้ชีวิตค้าแข้งในลีกของรัสเซีย เขาได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในศูนย์หน้าที่ได้รับการยอมรับมากที่สุดคนหนึ่งในยุโรป ปัจจุบันครับ เขาทำสถิติเป็นดาวซัลโวสูงสุดของอิหร่าน ที่ทำประตูได้ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก เมื่อต้นปีที่ผ่านมาครับ เป็นครั้งแรกที่เขาย้ายออกจากลีกของรัสเซีย ล่าสุดเขาค้าแข่งกับทีมเซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก โดยเขาได้ย้ายมายังเวทีบุนเดสลีกาเยอรมัน กับทีมไบเออร์เลเวอร์คูเซน ด้วยค่าตัวเพียง สองจุดห้า ล้านยูโรเท่านั้น ถือว่าเป็นดีลที่ไบเออร์เลเวอร์คูเซนทำได้อย่างยอดเยี่ยม เนื่องจากปัจจุบันนะครับ เขาได้รับการประเมินจากเว็บไซต์ Transfer Market ไว้ที่ ยี่สิบห้า ล้านยูโรเลยทีเดียว ทีมที่สามนะครับ ทีมชาติสหรัฐอเมริกา ภาพรวมของทีมนะครับ เป็นตัวแทนจากโซนคอนคาเคฟ ปัจจุบันรั้งในอันดับที่ สิบหก ในอันดับ FIFA World Ranking ผลงานที่ผ่านมานะครับ หลังจากไม่ผ่านรอบคัดเลือกในปี สองพันสิบแปด ในคราวนี้ พวกเขาก็กลับมาอีกครั้ง โดยถือเป็นการเข้าร่วมแข่งขันฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายเป็นครั้งที่ สิบเอ็ด หลังจากคว้าอันดับที่ สาม ในการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนคอนคาเคฟมาได้ ผลงานที่ดีที่สุดที่เคยทำไว้ในฟุตบอลโลกของทีมชาติสหรัฐอเมริกา คือการเข้าถึงรอบรองชนะเลิศ โดยต้องย้อนไปไกลถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ เลย หากเป็นช่วงระยะหลังมาหน่อย ก็จะเป็นในฟุตบอลโลกปี สองพันสอง ซึ่งทีมชาติสหรัฐอเมริกาสามารถไปถึงรอบก่อนรองชนะเลิศ ก่อนที่จะพ่ายให้กับทีมชาติเยอรมนีไปศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ทีมชาติสหรัฐอเมริกาถือว่าเป็นมหาอำนาจลูกหนังโซนคอนคาเคฟอย่างแท้จริง ด้วยการเป็นแชมป์ในรายการคอนคาเคฟโกลด์คัพมาแล้วถึง เจ็ด สมัย แน่นอนว่าในครั้งล่าสุดอย่างคอนคาเคฟโกลด์คัพ สองพันยี่สิบเอ็ด พวกเขาก็สามารถเอาชนะทีมชาติเม็กซิโก ในนัดชิงชนะเลิศไปได้ หนึ่งประตูต่อศูนย์ คว้าแชมป์รายการนี้ไปครองอีกสมัย ทีมชาติสหรัฐอเมริกาชุดนี้ประกอบไปด้วยผู้เล่นอายุน้อยเป็นหลัก หลายคนไปค้าแข้งอยู่ในลีกของยุโรปด้วย ผู้เล่นที่มีชื่อเสียงที่สุด คงเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากคริสเตียนพูลิซิช แนวรุกวัย ยี่สิบห้า ปีจากเชลซี ขณะที่คนอื่นๆ ก็จะมีผู้เล่นอย่างไทเลอร์ อดัมส์ และเบรนแดน อารอนสัน จากลีดส์ยูไนเต็ด เวสตัน แมคเคนนี่ จากยูเวนตุส โจวานนี่ เรนา จากโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์ ขณะเดียวกันก็ยังมีนักเตะประสบการณ์สูงอยู่ในทีม ไว้เพื่อประคับประคองกลุ่มนักเตะดาวรุ่งด้วย เช่นเดอังเดเยดลิน ที่เคยมาค้าแข่งกับหลายทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ปัจจุบันเล่นให้กับอินเตอร์ไมอามี่ จึงถือได้ว่าทีมชาติสหรัฐอเมริกาชุดนี้เป็นทีมแห่งอนาคตทีเดียว ดังที่ได้กล่าวไว้ก่อนหน้า ว่าพวกเขาเป็นทีมที่เต็มไปด้วยผู้เล่นดาวรุ่งเก่งๆเยอะมาก ในอนาคตอีก สามถึงสี่ ปีข้างหน้า พวกเขาจะเป็นทีมที่น่ากลัวขึ้นอีกกว่าในตอนนี้ อีกทั้งในฟุตบอลโลกสมัยหน้า ในปี สองพันยี่สิบหก จะเวียนไปจัดที่โซนคอนคาเคฟ โดยสหรัฐอเมริกาคือหนึ่งในสามชาติเจ้าภาพร่วมกับเม็กซิโกและแคนาดาอีกด้วย ผู้จัดการทีมนะครับ คือเกรกเบอร์ฮาวเตอร์ กุนซือชาวอเมริกัน วัย สี่สิบเก้า ปี คุมทีมมาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด โดยเป็นการรับงานต่อจากเดฟ ซาลาชาน ที่ล้มเหลวในฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด รอบคัดเลือก ประสบการณ์ในการคุมทีมก่อนหน้า คือการคุมทีมฮัมมาบี้ในลีกของประเทศสวีเดน และต่อด้วยการคุมทีมโคลัมบัสครู ทีมในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ของสหรัฐอเมริกาเอง ผลงานการคุมทีมชาติสหรัฐอเมริกากว่า สี่ ปีที่ผ่านมา เริ่มจากการเป็นรองแชมป์คอนคาเคฟโกลด์คัพ สองพันสิบเก้า แต่หลังจากนั้น สอง ปีต่อมา ทีมชาติสหรัฐอเมริกาก็กลับมาคว้าแชมป์ได้อีก สอง รายการ เริ่มจากคอนคาเคฟเนชั่นส์ลีกต่อด้วยคอนคาเคฟโกลด์คัพ สองพันยี่สิบเอ็ด ขณะที่ในปี สองพันยี่สิบสอง นี้ในการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนคอนคาเคฟ พวกเขาสามารถจบที่อันดับ สาม แม้ว่าจะไม่ได้จบด้วยการเป็นแชมป์กลุ่ม แต่นั่นก็ดีพอที่จะทำให้พวกเขาได้โควต้ามาฟุตบอลโลกในครั้งนี้ ระบบการเล่น เขามักใช้ระบบการเล่น สี่ สาม สาม เป็นหลัก แต่ก็มีปรับมาเล่นกองหลัง สาม คนบ้างในบางโอกาส เขาเป็นกุนซือที่เน้นในเรื่องของเกมรับเป็นพื้นฐานสำคัญในการเล่น ใช้กองกลางเล่นเกมรับเป็นส่วนมาก ขณะที่เกมรุกมักใช้ความสามารถของผู้เล่นตัวริมเส้น ในการเข้าทำเกมรุกมากกว่าการใช้เพลย์เมคเกอร์ เน้นการเปลี่ยนจังหวะเกมที่รวดเร็ว การเข้าทำที่รวดเร็ว มากกว่าการค่อยๆเซตบอลเพื่อจ่ายบอลตามช่อง หากในทัวร์นาเมนต์นี้ ทีมชาติสหรัฐอเมริกาทำผลงานออกมาได้ดี ก็มีโอกาสสูง ที่เขาจะได้ทำทีมต่อไป จนถึงฟุตบอลโลกสมัยหน้าที่พวกเขาคือหนึ่งในชาติเจ้าภาพร่วมจัดการแข่งขัน นักเตะคนสำคัญนะครับ คือคริสเตียนพูลิซิช แนวรุกวัย ยี่สิบสี่ ปีจากสโมสรเชลซี ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เขาคือนักเตะที่มีชื่อเสียงที่สุดในบรรดาผู้เล่นทีมชาติสหรัฐอเมริกาชุดนี้ เขาเป็นนักเตะที่โด่งดังขึ้นมาเร็วมาก ตั้งแต่ช่วงที่เขาขึ้นมาจากทีมเยาวชนของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ แล้วก็พัฒนาตนเองจนกลายเป็นนักเตะที่มีชื่อเสียงขึ้น จนเป็นที่มาครับที่ทำให้เชลซียอมทุ่มเงินกว่า หกสิบสี่ ล้านยูโร ในการคว้าตัวเขามาร่วมทีม ซึ่งถึงแม้ว่าในสถานการณ์ปัจจุบัน เขาจะไม่ได้เป็นผู้เล่นตัวหลักของเชลซีเสียทีเดียว แต่กับทีมชาติแล้ว เขาคือคนสำคัญของทีม แน่นอนว่าในระบบการเล่น สี่ สาม สาม ที่ทีมชาติสหรัฐอเมริกาใช้ พูลิซิชจะจับจองไปแล้วแน่ๆ ในหนึ่งตำแหน่งตัวริมเส้นฝั่งใดฝั่งหนึ่ง เขาจะเป็นที่พึ่งพาของทีมเป็นอย่างมาก จากระบบการเล่นที่สหรัฐอเมริกา มักจะเป็นฝ่ายที่ไม่ครอบครองบอล จะใช้การดักจังหวะตัดบอล แล้วเปลี่ยนจังหวะของเกมอย่างรวดเร็วในการโต้กลับ ทำให้แนวรุกของทีมจะต้องเป็นคนที่ทั้งสามารถพาบอลไปเองได้ และจบสกอร์เองได้ด้วย สำหรับสถิติในนามทีมชาติล่าสุด แม้ว่าเขาจะมีอายุเพียง ยี่สิบสี่ ปี แต่ก็ติดทีมชาติไปแล้วถึง ห้าสิบสอง เกม ทำไป ยี่สิบเอ็ด ประตู ทีมที่สี่นะครับ ทีมชาติเวลส์ ภาพรวมของทีมนะครับ เป็นตัวแทนจากทวีปยุโรป ปัจจุบันรั้งในอันดับที่ สิบเก้า ในอันดับ FIFA World Ranking ก่อนหน้านี้ครับ ทีมชาติเวลส์ไม่เคยประสบความสำเร็จใดๆมาก่อน ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลโลกหรือฟุตบอลยูโร แต่ในยุคหลังราวๆ ห้าถึงหก ปีมานี้ เป็นทีมที่มีพัฒนาการขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัด จากผลงานที่ทำไว้ในฟุตบอลยูโร สองพันสิบหก และฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ การเข้าร่วมฟุตบอลโลกหนนี้ เป็นการเข้าร่วมเป็นครั้งที่สอง ในประวัติศาสตร์ของพวกเขา โดยครั้งแรกต้องย้อนไปถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ที่ประเทศสวีเดนเป็นเจ้าภาพ ผลงานในครั้งนั้น พวกเขาสามารถไปถึงรอบ แปด ทีมสุดท้าย ก่อนที่จะพ่ายให้กับทีมชาติบราซิลไป ศูนย์ ประตูต่อหนึ่ง แต่กว่าที่พวกเขาจะได้มาฟุตบอลโลกในครั้งนี้ ก็ต้องลุ้นกันหลายต่อเลยทีเดียว เนื่องจากในการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรป ทีมชาติเวลส์จบด้วยการเป็นรองแชมป์กลุ่ม ทำให้ต้องไปเหนื่อยต่อในการเพลย์ออฟ แต่ก็สามารถผ่านมาได้ทั้งทีมชาติออสเตรีย และทีมชาติยูเครนตามลำดับ จนสามารถสร้างประวัติศาสตร์ ด้วยการเข้าร่วมฟุตบอลโลกเป็นครั้งแรก ในรอบ หกสิบสี่ ปีได้เป็นที่สำเร็จ ขุมกำลังของทีมชาติเวลส์ชุดนี้ ประกอบไปด้วยนักเตะที่เล่นในอังกฤษเป็นหลัก เช่นเบนเดวิส จากท็อตแนมฮอตสเปอร์ สามนักเตะที่มาจากนอตติงแฮมฟอเรสต์ ทั้งเนโก้วิลเลียมส์ เวนเฮนเนสซี่ และเบรนแนนจอห์นสัน รวมไปถึงดานิเอลเจมส์ จากฟูลแลม ก็เป็นอีกคนที่มาจากลีกของอังกฤษ ขณะที่สองตัวเก๋าในทีมชาติเวลส์ อย่างแกเรตเบล ที่ปัจจุบันไปค้าแข้งในสหรัฐอเมริกากับทีม Los Angeles เอฟ ซี และอารอนแรมซี่ ที่ปัจจุบันไปค้าแข้งในฝรั่งเศสกับทีมนีสก็ยังคงเป็นกำลังสำคัญในทีมชาติอยู่ แม้ว่าบทบาทอาจจะมีลดลงมาบ้างตามอายุที่สูงขึ้น และการก้าวขึ้นมาของกลุ่มนักเตะรุ่นใหม่ ผู้จัดการทีมครับ โรเบิร์ต เพจ กุนซือชาวเวลส์วัย สี่สิบแปด ปี เดิมทีเขาเป็นผู้ช่วยของไลอัน กิกส์ ผู้จัดการทีมชาติเวลส์ในขณะนั้น แต่เนื่องจากกิกส์มีปัญหาในด้านชีวิตส่วนตัวจากคดีทำร้ายร่างกายแฟนของตน ทำให้ต้องไปขึ้นศาลอยู่เรื่อยๆ จึงเป็นที่มาครับ ที่ทำให้สมาคมฟุตบอลของเวลส์ตัดสินใจให้เพจทำหน้าที่แทนกิกส์ไปก่อน ตั้งแต่ในปี สองพันยี่สิบ โดยในระหว่างนั้นก็มีทัวร์นาเมนต์อย่างฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ ซึ่งเพจก็พาเวลส์ทำผลงานในทัวร์นาเมนต์ดังกล่าวได้ดี ด้วยการพาเวลส์ผ่านรอบแบ่งกลุ่มมาได้ ด้วยการเป็นที่สองของกลุ่มก่อนจะไปพ่ายให้กับทีมชาติเดนมาร์กในรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย จากนั้นเวลส์ก็ยังมีผลงานดีต่อเนื่องมาจนถึงรายการฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก จึงทำให้กิกส์ตัดสินใจลงจากตำแหน่งในเวลาต่อมา เพื่อเปิดทางให้กับเพจได้ทำหน้าที่อย่างเต็มตัว จนในที่สุดเพจก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้จัดการทีมชาติเวลส์เป็นการถาวร เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา นักเตะคนสำคัญครับ คือแกเรตเบล นักเตะวัย สามสิบสาม ปีผู้นี้ แม้ว่าจะเข้าสู่ขาลงในชีวิตค้าแข้งแล้วก็ตาม รวมไปถึงปัจจุบันก็เริ่มมีผู้เล่นรุ่นใหม่ๆ ที่เริ่มขึ้นมามีบทบาทภายในทีมมากขึ้น แต่ถึงกระนั้น เขาก็ยังเป็นผู้เล่นที่มีความสำคัญต่อทีมชาติเวลส์ชุดนี้เป็นอย่างมาก ประสบการณ์และความเฉียบขาดของเขาจะเป็นที่พึ่งพาให้กับทีมได้อย่างแน่นอน ปัจจุบันเขาคือดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของทีมชาติเวลส์ มีสถิติอยู่ที่ลงเล่นไปแล้ว หนึ่งร้อยแปด เกม ทำไป สามสิบเก้า ประตู แน่นอนว่าในฟุตบอลโลกครั้งนี้ เขาก็หวังว่าจะเพิ่มสถิติดังกล่าวไปอีก อุปสรรคเพียงอย่างเดียวของเขาในเวลานี้ก็คือเรื่องสภาพร่างกาย ที่ถดถอยลงตามอายุที่สูงขึ้น และจากประวัติการบาดเจ็บของเขา ทั้งหมดก็ขึ้นอยู่กับการจัดการของผู้จัดการทีมชาติอย่างโรเบิร์ตเพจแล้ว ว่าเขาจะจัดการเวลาในการลงสนามของเบลอย่างไร ถึงจะมีประโยชน์กับทีมชาติมากที่สุด นี่อาจเป็นทัวร์นาเมนต์สั่งลาของนักเตะหลายๆคน ในทีมชาติเวลส์ชุดนี้ โดยอาจถือได้ว่านี่คือยุคที่ดีที่สุดยุคหนึ่งของทีมชาติเวลส์ จากเดิมที่ไม่เคยไปเล่นในทัวร์นาเมนต์ระดับสูงใดๆมาก่อนเลย นับตั้งแต่ฟุตบอลโลกปี หนึ่งพันเก้ ร้อยห้าสิบแปด จนมาถึงนักเตะเวลส์ในเจเนเรชันนี้ ที่สามารถพาทีมชาติไปมีส่วนร่วมในฟุตบอลทัวร์นาเมนต์ใหญ่มากมาย ตั้งแต่ยูโร สองพันสิบหก ยูโร สองพันยี่สิบ และฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง นี้เอง มาติดตามกันครับว่าพวกเขาจะปิดฉากการรับใช้ทีมชาติได้สวยงามเพียงใด ทั้งหมดที่กล่าวไปนะครับ ก็คือข้อมูลต่างๆที่น่าสนใจเกี่ยวกับทีมในกลุ่ม B ในคลิปหน้าจะมาต่อกันที่กลุ่ม C สำหรับวันนี้ผมเบียร์ OFFSIDE ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อน ขอบคุณที่รับชม และฝากกดติดตามช่อง OFFSIDE ของเราด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากช่องของเรา พบกับผมได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ